อิหยังชาญ เขามาหยัง
คอนวอยคอนวอยสมัครคอนวอยครับ
อืม
เป็นนัดตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ
แม
มาเราบ่เดี๋ยวมา
่ อิหยังไผสิแต้ไผ
ฮะ
ไอ้แปดไป
เพิ่นมาสมัครคอนวอยกำลังคุยกันอยู่นี่พนักงานกันเต็มแล้วแล้วหอบกระเป๋าขี่มอเตอร์ไซค์มาบัดนี้เก็บพ่วงใครมานี่นี่ มาสอบว่าเขามีลูกมีเมียไป
พูดผีค่ะพูดผีค่ะ สอบพวงค่ะสอบพวงสอบพวงค่ะเดี๋ยวมาเกลียดพวงอย่างเขาไปสอบ
โอสอบพ่วง
มาอยู่สองมื้อสิหาผัวแล้วติเดี๋ยวนี้
เออกะจังว่าเนี่ยล่ะ
เออพ่อ
เราหังกำลังหนาซิวหนาขวัญอยู่
รู้ก็สอบถามรายละเอียดเนาะว่าว่า
กำลังสิ คิดอยู่นี่
เออสอบ
บอดกะว่าเต็มไง
สรุ สรุปแล้วเอาเพิ่นบ่บัดนี้
กะจังว่านี่แหล้ว
อะไรก็ตั้งมามันมัน
กำลังพากันคิดกันอยู่นี่ว่าจังไหนเพราะวันเมื่อวานนี่เขานัดให้มาแต่เมื่อวานเนาะ
อืม
เราบ่ได้มาเพราะว่าแม่เราเข้าโรงพยาบาล
อืมโอ้แสดงว่า แสดงว่าเต็มแล้วซั้น
เออ
อืม
คน
เราก็เลยมามื้อนี้ซั่นเด้
คนอั่น งานมัน อั่น หายากซุมื้อนี้
แม่น
แม่น
เพราะว่า
จะไปนั่งก่อนมันก็นั่งก่อนนั่งก่อน
รอบในรอบสิบคนเจ้าไปเอาน้ำมาให้เรา
นั่งก่อนจะ เออ
เออ ไปไปโอ
เร็วๆ
เอาน้ำมาให้
๊ย
ไปไปนั่งเว้ากันทั้งศาลาพุ่นสิได้สัมภาษณ์เราได้แม่
เด้อครับเดี๋ยว เออคอย เออแล้ว
เออ
เจ้านี่บัดน้ำมันบ่หาให้บัดถามว่ามีลูกมีเมียไปบัดนั้น
แผนสูงเด้อ
เวทเวทเวท
แผนสูงเด้อพวงมณีนี่
เออ เอานั่งก่อนไอ้คุยกันก่อนเช้ามีแห้งก่อนขี่รถตากแดดมา
นั่งนั่งก่อนนั่ง
จังไหนก็กระเป๋าเปล่ามาก
ตั้งใจมาอยู่เลยแม่นบ่นี่
ตั้งใจมากเลย
ตั้งใจแล้วกระเป๋ากลับบ้าน
ผมไปมาจากโรงพยาบาลครับ
มาจากโรงพยาบาลบ้านเราอยู่ใกล้ๆนี่
อืม อ๋อ
แม่เราเข้าโรงพยาบาลเราก็เลยไปยามยามแม่เรา
ไปเฝ้า
แล้วก็คือว่าเราสิได้นี่ล่ะ
อืม ๆ
อืม
โทรมา
เพราะว่าเราก็โทรมาแม่นบ่
ผมโทรมาสองสองรอบครับ
สองรอบแล้ว
โทรมาก่อนหน้านั้นแล้วก็วันนั้นวันที่หนึ่งแล้วก็เมื่อก่อนสิฮอดวันที่หนึ่งผมก็โทรมาบอกว่ามาวันที่หนึ่งไอ้เก้าโมงเช้าแต่ผมไม่โทรมาผมบ่แม่ไม่เคย
อืม
มาจะอาย
บ่มีผู้ใดเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลก็เลยบ่ได้มา
แหน่ บาดนี้งานเข้า
โอ้
จังไดเนาะบัดนี้
แล้วก็ไปแต่สงสารเลยอูแม่งานก็ตกเออลาออกมาพร้อมกระเป๋าก็หอมมาทีนี้ลูกเมียก็มีพร้อมทีนี้แม่ก็บ่สำบายโอ้ยจังได๋ล่ะอ้าย
อืม
ข้อยสงสารเจ้าอยู่
นี่แต่ว่าก็บ่ได้อยู่กันไง
เอาติ
อีผากนั่นถามหาแต่ลูกเมียเขา
แต่เหลือแต่ว่า
ผากเอ๊ย
เหลือแต่
เอาก็สอบเขาตัวละพ่อแม่นบ่ล่ะเนาะ
เหลือแต่ไว้บ่ได้ย้าย
อืม เนาะเดี๋ยวอ่าจะเป็นทหารมาจักปีก่อนจักปีแล้ว
เป็นวิดีโอนะครับ
โอ้ยเจ้าอย่าไห้แม่เจ้าไห้เฮ็ดหยังเจ้าน้ำตาคือไหลไปเห็นเจ้าอย่าไห้แม่ล่ะเออไปไปให้ข้อยสอนให้เด้อข้อยขออนุญาตสอนเด้อเอาเจ้าเป็นทหารอยู่ไสก่อน
ยุ่งเกี่ยว
เดี๋ยวพออยู่กรุงเทพไปติป๊าดม่วนบ่เป็นทหารม่วนบ่
อีแปวสอบว่าจั่งใดก็ว่าหันคุยไลน์บ่
เออสอนฟังเด้อ
คุยไลน์บ่
เออสอนฟังเด้อ
เออ เอาก็สิได้รับแล้วไว้ตัวละมาฮอดปานนี้แล้วเนาะ
โอ๊ย
ละมาฮอดปานนี้แล้
ตกลงซอล แล้วค่ะยิ้มออกแล้วค่ะยิ้มออกแล้วเย
ยี่โมง
สิไปรับแล้วไว้ตัว้เนาะ
อุตส่าห์หมอมาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
โอ้ย
เป็นกำลังใจแล้วคอนวอยใหม่นะคะอะไร
เอาได้อยู่ดอกมาหอดปานนี้แล้วขี่
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก
อืม
มอเตอร์ไซค์แบกกระเป๋ามาก็สิบ่เอาเราก็พี่ตนเราเด้ก็เดี๋ยวเรากลับไปเนาะเรา
แมนบอ แมนเดี๋ยวตูนพอ
แม่น
แมน
ฝากความหวังแล้วเราตั้งใจสิไปกับวงแล้วเนาะ
แมนฝากความหวังไว้กับครอบครัวแล้ว
แต่ว่าเจ้าห่างจากเราไว้เด้อเราสิไปเป็นแอดมินลำเพิ่นโซ่
นี่ล่ะเขาจะไปหาคอนวอยนั่นรับแรกเด้อเขาจะจ่อใจคอนวอยไปก่อนเลย เอาพี่หลี
เอาแล้วเพิ่นรับอยู่ดอกเพิ่นรับอยู่ดอก
แมนอ่ะ
รับอยู่
อ้าย
ครับ
ดอก
เพิ่นรับ
รับแล้วล่ะรับแล้ว
โอ้
อยู่
ล่ะ
รับรับอ่า
สู้ๆนะครับผมสู้ๆเด้อครับ
ครับผม
จ้า
ผมครับผม
ตั้งใจทำงาน
เอา ก็สิตั้งใจเอาทำงานเดี๋ยวจะค่อยสิไปพาไปเบิ่งว่าสิอยู่แผนกใดแต่ว่ามื้อนี้สิกลับบ้านก่อนมื้อนี้หรือจังได
แมน
ครับว่าแม่ออกโรงพยาบาลมื้อนี้
ออกโรงพยาบาลมื้อนี้
เขาเขาให้มาเมืองอาการอยู่บ้านครับบ่อยู่โดนแล้ว
อืม อืมอืม
อืม เอา
ถ้าเจ็ดตุลาก็เข้ามา
ครับผม
ไปเบิ่งแม่เบิ่งหยังก่อน
แม่น
เซอร์ไพรส์
ครับผม
เซอร์ไพรส์มา
เซอร์ไพรส์
สู้ๆนะครับสู้ๆนะคะสู้ๆเด้อ
ที่แต่ก็ส่งสิหายอยู่เด้เดี๋ยวตัวอยู่
เออรีโตนแล้วเนี่ย
เออน้ำตาใส่แมนอยู่คนในส่วนลาวอยู่แล้วต้นในส่วนที่ดี
เขารับอยู่เขารับอยู่
รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เออ
รับอยู่ดอก
เอาไปมาสอบรับเห็นบ่บ่สอบฟังเนาะ
ยังวัยรุ่นอยู่
เออ ยังไม่หลุนอยู่
แมน
ยี่สิบเอ็ดปี
จักปี
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
เอ็ดปี
เอ็ดครับ
อืม
พอยี่สิบเอ็ดจัดพอยี่สิบเอ็ดค่ะยี่สิบเอ็ดใช่ไหมแล้วตรงไหนแล้วขออ้วนตรงไหนแล้วก็จอยแล้วอ่ะ
ปีหน่วยการดีอยู่
เออ
แล้วกินหลายซื้อแมนเนาะเราไปคอนไว้แล้วขึ้นข้างทางแล้วแล้วก็จอย
ถนัด มันที่มีขึ้นจอกับขึ้นฉากเนาะ
อืม
ตอนนี้ขึ้นจอกับขึ้นฉากก็ว่าสิเดี๋ยวให้เบิ่งหน้างานก่อนคันนี้ก็ไปขึ้นฉากก็ได้
เอา
อืม
ขึ้นฉากสวยก็จอ
พวงมณีดูแลเด้อ
ค่ะพอดูแลดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
เออ
พูดอะพูดอะพูดอะ
ว่าหันว่าแม่นสิให้น้ำเล่าบนเตีย
เออคนสงสารเราพี่เดีคือแบบว่าเพิ่งแม่เราบอกมาสบายกว่าจากโรงพยาบาล
โอ้ย เออ ๆ ๆ เอา
นี่แล้วก็ตรวจล่างงานออกมาพร้อมเมื่อคืนนะ
แล้วก็มาบ่ได้เมื่อวานแล้วก็มีเหตุจำเป็นแล้วก็มาบ่ได้
ว่าสิไปบ่ไปดอกฟังพวงมณีมันเว้าก่อน ว่าสิไปบ่ไปดอกฟังพวงมณีเว้าก่อน
อืมแต่ก็สงสารเราเลยพออีหลีเมื่อหันเรา
เออ แปลให้น้ำเล่า
เลยแล้วเราเกือบไห้แหม่ข่อยก็โอ้ยข่อยก็น้ำตาข่อยสิไหลด้วยกันเมื่อหันด้วยกันพอ
บ่ กอดเอาเลาแหน่
เออโอ้ยก่อนเลยก่อนเลยนะ
โอ้ย
โอ้ ย
ตั้งใจเฮ็ดงานค่ะสู้ๆเด้อ
อีผากมึงเอ๊ย เขาเลยสิหนี เขาเลยสิเมือญ้อนมึงกอดนี่ล่ะ
อันนี้อยุยอดอันนี้ละ
เออ จากสิมาสมัครคอนไว้มาพอเจพวงกูบ่อยู่แล้วสอพวงค่ะสอพวง
สินี้อย่างนอ เอา สอบพวงสอบพวงค่ะสอบพวงค่ะเจนุสอบพวงนะคะสอบพวงนะคะ
จ้า จากมาพอเจ้าเจ้าอยู่แท้อยู่แม่นบ่เจ้าบ่ได้ตื่นเล่าแม่นบ่
ต้องบ่ ตั้งชื่อ เดี๋ยว
จะจะจะตื้นข่อยเห็นอย่างนอมาเขาตาหัก
เออเออ
เปลี่ยนชื่อให้มันใหม่ซะ
กระดอนเนาะ เจ้าจะไม่ใช่ขอขนมข่อยมันบ่
เรื่องไหนพ่อ
พวงมณีกินเรียบ
เออ
พวงมันเออคืออยู่
อุ้ยมันนี่ได้
พวงมณีกินเรียบ
พวงมันนี่กินแล้ว
มันนี่ข่อยได้หลายซื้อเลยด้วยพ่อก็ได้หลายซื้อเลย
พวงมณีหีระเบิดบ่เอาแล้ว
เมื่อวานนี่ซอหวังเนี่ยฮู้บ่
อืม
เจพวงอันโอแอดมินหน่อยลอยสุด
อาอันนี้
เออ
เออเออเออเมื่อวานนี่เป็นแอด
ล่าสุดเออ
เออ
มินหน่อยลอยสุด
แม่นมันนี่จะไปเปลี่ยนใหม่อยู่ดีเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่อยู่นะคะ อันนี้คือชุดเกย์ค่ะ
เอาชุด
ชุด
ชุดเกย์
เกียร์
เกย์ค่ะ
ชุดผู้หญิงอีก
ตอนบ่าย
เกย์
ต่างหาก
แมน
ชุดผู้ใหญ่ตอนบ่ายจะเป็นผู้หญิง
ชุด ใช่ชุดหญิงค่ะ ชุดแต่งสาวค่ะ
อืม
ชุดแต่งแบบว่าไม่ใช่สาวหรอกเกย์สาวค่ะ เกย์สาว
เกียร์
เกย์สาวใส่สินค่ะ เกย์สาวใส่สิน ถามผู้ติดตามเด้อต้องถามติดตามค่ะพี่น้องค่ะถามติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะมัน
เออ อืม
อ่ะขายบัตรฝากขายบัตรฝาก
มีอะไรเรื่อง
เอา ๆขายบัตร
ฝากขายบัตรฝาก
อย่าลืมนะคะ บัตรนะคะมีบัตรในกลุ่มปิดนะคะ 129 บาทนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องค่ะ
อืม
ศิลปินมากมายมาแบบว่ามาจากทั่วสารทิศเมืองไทยนะคะพี่น้องค่ะ
อืม
วันที่
ดาวลุงวันที่
วันที่เท่าไร?
11 ค่ะ 11 อยู่ที่ไอ้บ้านแพงค่ะบ้านแพงสนามกีฬา
อยู่ที่ สนามกีฬาบันแพงเนาะ
เออ
บ้านแพงจ้าพี่น้องอย่าลืมเด้อฝากเขามาเบิ่งกันเยอะๆเลยพี่น้องค่ะแล้วก็
ผู้ใดมาเมื่อไหร่เด้
เปิดมาประเด็เขากลุ่มปิดด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
ศิลปินไม่มากหนาหลายตา
กลุ่มปิด แม่มาหลายตาแล้วก็แอด
อืม
อพยพ
อืมแอดมินไม่กับมีเด้แอดมินไม่กับมีมันมีแต่
ไอ้นี่ คอนไว้ไม่ก็มี
แม่คอยมอยกับไม่กับมีค่ะแมน
เออมีแตาไม่ก็มี
อ้าว
ศิลปินใหม่สาวน้อยลำเพลินโชว์ปีสองค่ะ ต้องติดตามนะคะต้องขอมาเบิ่งด้วยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ
ครับโอ้สุดยอดเลย
โอ้
สุดยอดเลย ขอบคุณครับ
น้ำไหลไฟดับเลย
เรา
มัน มันเว้าน้ำไหลไฟดับเลย
ยายเอ้ยยายอำซื่อๆดอก
อามซื้ออามซื้อเอาไปยังแบบ
อ้าว
ก็เป็นหยังดอกแล้วน่าเสียได้มันคือไปบ่ได้อีเดียนบ่
อ้าว นี่ผู้หนึ่งนี่ มาสมัครใหม่
ไปอีก
มาจากไหน มาจากบ้านดง
โอ้จากวันดุอันนั้น อันนั้นเพชรบ้านแฮก
โอ้ เพชรบ้านแฮด
เพชรบ้านแฮกขึ้นห้างอย่างเดียว
อ๋อ นี่พระเอกเหรอ นี่
ว้าย
พระเอกไหมครับเป็นฟ้า
คอนวอยเตรียมแล้วครับ
เอา เอา
มาทาสมัครพระเอก
บอกกับบ่าวซ่านร้องเพลงเฉลิมพลให้ฟังหน่อย
โอ้ลองบ่เป็นหรอกพ่อ
รอเมียพี่เผลอไป ทนรอพี่บ้าง เร็ว
ลองบ่เป็น
ทนรอพี่บ้าง
ลองบ่เป็น
บ่ร้องหน่อยหนึ่ง
ลองบ่เป็นครับ
ทนรอ ให้ถาดหนึ่งเอา มื้ออื่น
แต่หนึ่ง
เอาแม่ <laughs> อ่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ อา พี่น้องครับ
เรียกกับเขาไปบอกเย่เนาะเย่กับนึกว่ามันเขามาสมัครไหมเนาะเย่กับนับตั้งแต่คนที่โทรมาสมัครไปก่อนเออเรียกเราเพิ่นมาสมัครว่าค่อยกันติดตอนที่รับ
เจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับ
ไปเบิ่งหน้างานบ่
สวัสดีครับผม